กิจกรรมสดมนความเพียรพระกิ่งภารีพินาศอรุณีชุ่มจินดารหัส305ครั้งที่74วันที่13กรกฎาคม2,568ัมัดนี้เป็นวันที่13กรกฎาคม2,568ที่ค้าพระเจ้าอรุณีชุ่มจินดาขอถวายเซนสวดคาธายาพระสูตรพระประดิละมนต์ต่างๆ ผวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารย์ยบูชาแดกูบาจารท์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในคราพยัญชนะในประสดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทกาบพระรตนตไกยอรหันตสมาสมุทโธภวธะปุรามภวานตามพิวาเทนนี้สวัสดคโตกตตาธโมธมานามาสามนี้สุปฏิปันโนภวะตสาวกสังโคสังขงังนามามนี้บทบูชาพระพยรีพินาดอรหันตมสมาสมุทโธสุจิรังปณิพุโตคุเนหิธารมามโนธานิปรมิหิจัชิสติยาวชีวังอาหารพุ ธรรมนัสังฆังสังฆนขโตปูเชมิรัตนาตยังธรรมัญจรามิโสธินามูสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอาตาคันฉันตุเทวดาสัทธมังมุนิราชาชาสุนันตุสัคกโมคทังสัคเเกเมจรูเปคีริสิขาราตเตยจันจติเขวิมาเนทีเปรัทเถจคาเมปารุวะนาคาหานีเคหาวันทุ่มหิเขเตย์ภูมามาจายันตุเทวาฉลทวีสมัยยาคคันทัพนาคา ติดทันตาสั้นไปเกียวอย่างมุนิวั Arrow, ita, like ตรวจนังสาธูเมสุนันตุธรรมสวนาการุอายยมพระทันตาธรรมสวนาการุอายยมพระทันตาธรรมสวนาการุอายยมพระทันตาเบิดสือปู่พระาคานามังการณโมตัสสะภะคะวะตตระตัวสัมมาสัมพุทธัสสารโมตัสสะภะคะวะตตระตัวสัมมาสัมพุทธัสสารโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดใจสนาคมปาถาพุทธังสนังคาฉามิธรรมังสนังคาฉามิสังฆังสนังคาฉามิทุติยามปีพุทธังสนังคาฉามิทุติยามปีธรรมังสนังคาฉามิทุติยามปีสังฆังสนังคาฉามิตติยามปีพุทธังสนังคาฉามิตติยามปีธรรมังสนังคาฉามิตติยามปีสังฆังสนังคาฉามิ วสวดสัจจคิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญยังพุทโธเมสรนังวรังเอเดนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัปปทานัตถิเมสรนังอัญยังธัมโมเมสรนังวรังเอเดนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัปปทานัตถิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอเดนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัปปทาวสวดติรัตนะประชามัคคถาพุทธังนัเมรัตนะผูตัสณีราจิตังธรรมังนัเมรัตนะผูตัสวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนะผูตัสุสีระทิิฏฐเอตตตตตััััังงนนนเมิรรยวหง สามาสมาธิตาวสสัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายุตากุณโยขวสัพพวัตังอสมิตายามพิบิระเทวะยะาถาติทันเทเอกังวินา,าทิตาเรสามาสมัสมภเวนะโลกเกกะทาจิตจ,จัจเจเบนจป,ปาตุภูตังคัมภีระยานิสยะอธิถุสัทธังวินยูหิปันธิตาชนหิวิชญารูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุดบาลภะณียังเกสันเจสุทโธวิธิตังคุณกายายายะกนำเมหิเยวะชนะตายะสุวิสตามปิสมุปัสตังมณัสสุทธะภาสาทฐา,านัง มุยธิกาณะมะสมุตมะปุณณภูมังทุกขาปมุญชะนะมุขาสารนังขตานังปูชาระเหสุปธรรมะอภิปูชฉเนยยังนิพพานสัจฉิตริยายุปนิสยาถังสัมมาเกเรสัมมาลสธนาสิทธิยาจะสาธุภิอัฏฐกุสเลหุปัสเสวณิยังปานิหิจาปิสารนังขเมยเมวะตะสมาหิตังเจรัตานังสารนังขตัมหะ การติงวิทังคณะเนสุนมัสมสมาปูเชมัจจาปิสะสะตาสุปะสาน,น,นจิตาตาตถานุป,ปาริจริยาสถารตาจากคุณเยนัทาทาัทสุกเตนะสุภีพเวโมเตชนะาตาัสสาจสราปิสุวัติโหนตุโยเจทาธารรมวิญญามหิปะมานุโพโตโลกุตระพิสมโยเนีย นิยะโตสุโคชังตัดโสปนิสยะจายะยามปิโหนตุวัตุตเยปริชิตโตสุปสาทกาโรนมการสิธิาถาโยจักุมาโมหลาประกาศโทสาวมวัพุทโสุโตอิโนโตมาราสปาสาลินิโมจยันโตปาเปสิเขหมันชนะตังวิเนยังพุทธังวรังตังสนาสารามมิโรกาสนาทันจวมินายกันจะ ตันเตจะสาเตเชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาเมนตุธรรมโมทโชโยเวตัสสัสสัูทัเสสิโลกัสวิสุทธิมักขันยานิโกธรรมมัทลาสตารีสาตาวโหสันติคโรสุจิโนธรรมังวรันตังศิลาสานามามีโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตจะสาเตเชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาเมนตุสัทธามาเสนาสุขตานโคโยโลกัสสปาปูปัติเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกตสวาขาตธรรมังทิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลาสานามามีพุทธ อนุพุธทธันสมมาสีรัิถิถิงตันเตชสาเตชียสิทธ,ธิโหนตูสัพพันตรายาจาวินาเมนตุ บวชสวนนโมกราอัฏฐกะถานโมอรหะตองสัมมาสัมพุทธัสสะมาเหสีโนนโมอุตมธรรมมาสสะสวขาตเสวะเตนิทานโมมหาสังคสาปีวิสุทธสีระธิทิโนนโมอมัตยารัตสาลตนาตยาสสาทุกังนโมอมการตีตัสตาสวัตถุตยาสปินโมการาปภาเวนะวิคันฉันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสวัตถิโหตุสัปทานนโมการาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาบวชสวนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกันสมยังภะควาสเกสุวิหาราติกับปิรวัตทุสมิงมหาวเนมหาตา พิคูสังเคนะสัตเิ์ถิปนกจมาเตหิพิคูสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสเหิจโลกทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปเรตตาโหงติภควันตังทัศนายาพิคูสังคันจะอัตโคจตุนาสุทาวาสกายิการังเทวนาเอดาทหโหสิออยังโขภควาเสเกสุวิหารติกะทกเบลถุสมินมหาวเนมหาตาพิคูสังเคนะสัตเิ์ถิปนกจมาเตหิพิคูสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสเหิจโลกทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปเรตตาโหงติภควันตังทัศนายาพิุิสคู ยานูนะไม่ยังปีเยนนะพระาะวา เตนุปสังกมยามังบุสังธมิตวะพวตโตสันติเกปเจกาทาถาภาเสยามาติอาตโขตาเทวตาสยาถาปินามาพราปุริโสสมิชิตังวพาหังภสษารลยะภสษาริตังวพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวสุนตระหิตาพรตโตปุระโตกุตุระหังสุอาตโขตาเทวตาภวันตังอพิวะเทตวะเอกมาตาทังสุเอกมาตงทิตาโคเอกาเทวตาภวตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมยโยปวนาสนิเทวค่ายาสมคตาคาตมหอิมังธรรมสมัยญาทกิตายเวะอราชิตาสังคันเตอาตโขราเทวตาภวตโต สันกีอิมังคาทางอภาสิตรับภิขโสมาบธรหังสูตจิตตาอันตนโนอุชุกรมกังสุสาราตถิวเนตานินขเหตวะอินทรียานินรักขันติปันทิตาติอัตอะโคปราเทวตาพระก็ว่าวตัวสันกีอิมังคาทางอภาสิเชธวะขีรังเชลวะปริทางอินทขีรังโอหะจะมเนชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตอะโคปราเทวตา พระครวตสันตีอิมังคาถาภาสีเยปีจีพุทธังสลังคตาเสนะเตคณิสันติอปายภูมิมหายามนุสังเทหังเทวกายังปริภูรเสสันตุติอโถพภะครวาพิภุอามันตุสีเยปุยนาพิฆเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปเทตาโหตุตถาคตังทัสนายักษพิภูสังคันจะเยปิเตพิฆเวเหสุวัติธรรมธาตานังระหันโตสามมาสัมพุทธาเตสัมปิพระครวตนาเอตาปรมายเยวะเทวตาสนนิปเทตาเหสุงเสยทาบปีไมหังเอดาระหิเยปิเตพิฆเวภวิสันตินาคตธรรมธานังระหันโตสสัมมา เตสัมปิภัะพุทธันนาเอตปารามายเยวเทวตาสันิปเรตตาพุริสันเตเสยถาปีไมหังเอตาระหิอจิคิตสามิพิทเวเทวกายนังนามานิกิติสามิพิทเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิพิทเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทาสาทุกังมนาสิกะโรธาทาสิสามิเตอวามพันเตติโคเตพิขูภระควตโตประจัศโสสมพระควาเอตัทโวจะสิโลกัมมนุกัศมียะถาพูมาตัสสิตาเยสิตาทีละขั้พระรังปเหิตตาสมัยหิตตาปุถุสีหาวัสนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตธรรมรสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปุจสดยตวาวันเองกับเราทเวตโตอมันติสัทธาสาวเกศาสนและเตเทวกายาพิกันตาเตวชานาทพิขโวเตจะอัตมังทงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปโดโรหุยานาอนุสานาทัศนาอภิเกชตามัทขุงสหัสสานัทสตริงสตังเอเกสหัสสานอนุสานามัทสงอภิเกนันตมัทขุงที่สาสภพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญายนคิวานละจักปูมาตโตอมันติสัทธาสาวเกศาสนและเตเทวกายาพิกันตา เตวิชานาทภิกขุโยเยวหังกิริยสามมิทิเรหะคิยราหิอนุปปุสโสตสหัสาวียคขาปุมากิพนวัทวาอิทิมันโตชุดิมันโตัววันวันโตัวสัสนโมทมานาภิกกามุงภิกขุนาสมาตินุนังชาสหัสสาวีมาวตายคขานานาตัววันิโนยทิมันโตชุดิมันโตัววันวันโตัวสัสนโมทมานาภิกกามุงภิกขุนาสมาตินุนัง ซาตาคิราติสหัสายยะขานะัน,นตวินิโนที่มันโตชุติมันโตวนตัวสสนมันโตศาสโนมทมานาพิกามงุงพิคูนะันสมติงวะนางอิเจเตโสรสสหัส,สายยะขานะันตวินิโนที่มันโตชุติมนตันโตวันมันโตศาสโนมทมานาพิกามงุงพิคูนะันสมติงวะนาง เวสันิตาปจัสรายะขานันนตวันเนโอที่มันโตชุดิมันโตวันโนมันโตศาสนโมทมานาพิการมุงพิคูนันสมติมวนังกุมพิโรราชา่ะิโกเวปุลสันยุเวสนังพิโนนาสตาสาหังสังยขานังเปยุรูปสติกุมพิโรราชา่ะิโกโสปาคาสมติมวนังบริมันจะที่สังราชาทัตารถประสาสติขันทภานังอธิปติมหาราชายัสสิโซพุตตาปิดะซัพโวินธนามามหาพลาอิทิมันโตชุดิมันโตวันโนมันโตศาสนโมทมานาพิการมุงพิคูนันสมติมวนังท้าขินันจะที่สังิิปตม่งรา ยาสัตสิโสปุตตาปิดาสะโพอินทนามาห์มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตสัสนโโมธมานาภิกกรรมูภิกขุนนันสัมติงวนังปัญชิมันจัติสังราชวิรูปโภพสาสตินาคณนอธิปติมหาราชายาสัตสิโสปุตตาปิดาสะโพอินทนามาห์มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตสัสนโโมธมานาภิกกรรมูภิกขุนนันสัมติงวนัง อุนรันจ่าที่สั่งราชาเกวโรตับปัสสตรียคณะอธิบดีมหาราชายสัจิโสปุตาวิเดชพวินธนามามหัพาลาอิทิมันโตชุดิมันโตวันนนโตสัชโนมุทมานาปิกามุงพิคุนันสมตินวนังปุริมังที่สังคตาราโทรคกิเน,นนาวิรุณหะโกปชิงเวนักวิรุป,ปขโขเกวโรอุนตรลังที่สังจโตโรเตจมหาราชา สมันตาจตุโรทิสสาทัทธามนาอาทังสุวรรณีกับลาวทเวเตสังมยุโนทาสะอากูนจะในการสัทธาไมยากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจรัตนโนการมาเสธโฉจากกินุวันทุนิมันทุจากปานาโทโอปามัญโยจากเทวสุโตจะมาสนิจจิตะเสโนจากคารพโพนโรราชาชโนสัพพุอาภูมันจาสิโคเจวะจินพรูสุยวัจสะเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพา ราชุพิโมธรรมานาภิกกามุลพิคุณนสมติงวนังอาทักูนาภาษานาคาเวสาลาสหัชกัรการพระสระอาคูปยาคาสหายาติทิยมุนาทตระธาจะอาคูนาคายัสสิโนเยราวโนโมหานาโคโสปาคาสมติงวนังเยนาคาราเชสหสารันติทิพาชิชาปะคีวิสุทธจักรคูเวหายาสเตวันมัชปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามาอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปนาโตเคมามกาสิพุทโธสันหาหีวจะหิปวะหิยานตานาคะสุปนาสรานามังคังสุพุทังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทหะ สุราเสตาพาตโรวสวาเสเต,เตอิทิมันโตสสินโนกาลกันชามหาทิสมาอาสุราธนเวค้าสาเวปจิติสุจิติจัปหาราโทนมุจิสหะ อาจานย์จ่าพริปุตนานสเพวโรจนามกาสนาหิตวาพรินเสนนางราหูปัทมุปาคามุงสามัโยธานิพันธเตปิขุนันสัมติงวนังอภูจะเทวาปัทวีจเจเตโชว,วายโยตระทะักมงวรุณาวรุณาเทวาโสมโมเจาสาวาหาเมตตา,รากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทเสเตเทัสถากาย,ยาสเพนาน,าน,าน,นันตวันนโนที่มันโตชุเยมันโตว,วนันวมันโตสัสโนมธมานาปิกามุงปิขุนันสัมติงวนัง เวนทูจะเทวาสาหลีจะอาสมาจะทุเรยามาจันัสุปนิสาเทวาจันทามังคูปุรักทิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามังคูปุรักทิตานักตานิปุรักทิตวาอคูมันทวารหกกาวสุนังวโซเซโทสโคบคาปุรินทโททเสเตทัสถากายาสเพนานันตวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัชโนโมทมานาพิกามุงพิคูนันสมติงวะนัง อาธากูสหะปูเทวาชลมันคีศิคาอาริธกาจโรชาจะอุมมามุพคานิคาสิโนวรุณาสหธรรมมาจะอาจุตตาอเนชะกาสุนิยะมุจิราอาภูอาภูสุวานิสโนเกษตรเดัสถากายาสเปนานันตวันิโนที่มันโตชุดเริมันโตนันโตสาสนโนมุทมานาทิกคามุนพิภุนันสมิงวะนางสมมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมานกินทาปุตุสิตาอาคูอาคูมโนปุตุสิคาตาภูหารโยเทวาเยจจโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคามาอาคูเทวาเยสสิโนเกษตรเดัสถากายา สัพเพนานันตวเนโนที่มันโตชุดทียมันโตนณวนโตศาสนโมทมานาปิการมุงพิคุนันสมติมุนังสุกาการุมหาอดุนาอาคูเวคันสาสห์โอทาตะไครหาปัมโมคคาอาคูเทวาวิจัขนาสถานมาตาหารกาชานมิสกาจยัสศาสนาทะยังอาคาปชุนโนโยธิสาภิวัสตินาเสตเดทสถานกาญญาสเพนานันตวเนโนที่มันโตชุดทียมันโตวนวันโตศาสนโมทมานาปิการมุงพิคุนันสมติมุนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยัสศาสนลัมพิทการามาเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานราติโนอาคูทาภูบารันีมิตาทเสเตทัสถานกายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันวันโตศาสนามดทวานาภิกามุลพิคุนันสซมติมะนังสัทเทเตเทวานิกายาสเพนานันตวานิโนนามันวะเยนะอากาชุนเยจันเยสัพิสาสหะปวุชชาตะมะขีลังโอคาตินาวนาสวรรคเมโอคาตังนาคันจันทวะอัสิตาติตังสุภามาปรมัโตจะปุตตาอิธิมันโตสหะสนังกุมารโอติโสจะโสปะคาสซมติงวะนังสหะสภ มหาพรามาพิธิติทิฏิอุปปัโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสถาอิสระอาคูปเจเกวสสวัติโนเตยสัญจมชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพยพิกันเตยสินเทเทเวสพังเมเกมรัสเณรพิการมีปัญซากันหาสามันทียังเอถาพณนธาพันธกอาระเคนาพันธมุทโวสมันตาปริวารเรธามาโวมุนเศรษฐกจินังอิติดธรมมหาเโนกันหาเสนะอเปสัย ปานินาตามราหาจะสรังกตวานภเพียระวังยะธาปุสกุมีโคทนยายนตัวสวิจุโกลปทาโสปจุฑาวัติสังกุตโอัสยังวเสตัจังตัดจะสพังอภิญญายาคิดวานันจพุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสาเสนระเตมราเสนาพิกันตาเตมชานันทัตพัโวเตจะอาตบังพงสุตวะพุทธศาสนาสนังวิตรากิหิปากามงเนสองโลมามปีเฉยุงสัพเพวิชชตสังฆมาพยติไดสจโนโมทันติสหพูเจหิสาวกาเตชะเนสุตาติ เบอส่วนมังคลาสุตตาเอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนิยนาเอตามังครมุตตมังปฏิรูปเทเสวะโสณจะปูเพจักตะปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตามังครมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปันจะวินิโยจะชกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตามังครมุตตมังมาตาปิดุปัฏฐานังปุตธาราสสังโฆอนังกุลาจะกรรมันตาเอตามังครมุตตมังทานันจะธรรมุสริยาจะยาตการันจะสังโฆอนาวชานิกรรมานิเอตามังครมุตตมังอรติยุรติปาปามัชปานาจะสันย คาระโวจะนิวาโตจะสันต pues ุถ nah. ีจะกตันยุตากาเลนะธรรมสวนาเอตามังคารมุตตะมังขันต <es> ีจะโสวจะสตาสมนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากะฉะเอตามังคารมุตตะมังตะโปจะพัมจริยานจะอริยาสัจจานะทัศนามีพานะสัจจิกิริยาจะเอตามังคารมุตตะมังพุทธสาโลกธรรมมีหิจิตังยัสานะการปฏิอโศกการวิรัชงเขมาเอตามังคารมุตตะมังเอตาทิสาริกตะวานัสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทัศโสถิหิงคันฉันติตันเตสังมังคารมุตตะมันติ วสดรัตนปริยังกินจิตวิตาังอีทางวาหุรังวาสเคสวายังรัตนังปรีตังนโนสงมัง อธิตาถาคาเทนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัทิโหนตุขยามวิราคังอมาลังปณีตังยัาชะคาสกยมณีสมาหิโตนะเตนะธรรมเนนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธรรมเนรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัทิโหนตุยามพุทธเศถโบริวันนี้สจินสมาธิมานนัตริกัรยมาหุสมาธินาเตนะสมโณวิชติอธรรมปิธรรมเนรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัทิโหนตุเยปุคลาอัตถสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทัะทิเนยยาสกตัสสาวกาเอเตสุทิิิินนนนนาามมหััััพพลธสงงเรต ปณีตังเอเดนสัตเจนะสวัสดิโหตุเยสุปยุตามนัสสาทันเถนะนิการมิโนโคตมสสสนามหิเตปฏิปตตะอมตงวิไคหรธทามุทานิพุติงพุชมานาอีธานีสังเครัตนังปณีตังเอเดนสัจเจนะสวัสดิโหตุเยขีนังปุรานังนวังนาที่สามพวังวิราชิตายาติเกพระวสามิงเตขีนะพี่ชายวิรุณที่ฉันทานิพันติตรีรายถายัมปทีโปอีธานีสังเครัตังปณีตังเอเดนสัจเจนะสวัสดิโหตุ วสวดธรรมบทสหัสวรรค์อาตาฮเวชิตาันเสยโยยาจียงอิเราปชาอาตาทันดาสาโปสสานิจังสัญญาตาจาริโนในวัทเทโวนันทัตโพนมาโรสหพรมุนาชิตาปชิตางฮยรา ตาทารูปัสสะชันต the ุโนปะสวดเกปุตสูดพาสิฎมิทางเตนะภควตาชนะตาปัสตารรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปยามาอิติกเรยามาปิกาสัมปทานในนะมาตะเกหตุมานิยะคะเหนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะคันติยามาพระพารูปตายะมาสมโนครุยะถาตุเมหิอัตนาวัชเนยะทะอิเมธามากุสลาอิเมธามาสาวะชาอิเมธามาญูครหิตาอิเมธามาสมัตตาสมาธินะอหิทายะทุขายะสัมวัตตันติอัตตุเมหิปตนาวชเนยยะทะยะถาตุมเหอัต อิเมธมาอนาวชาอิเมธมาวินยูปสัสสาธาอิเมธมาสมมาตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอทาตุเมเหวสัมปัญชาวิหารเยาถาติเบสุาาสาาสาาตุปนิยะสุตุปนิยะติชีวิตตามบ๊อบมาปัญญา มัปปมา,ปมายุนฉรูปนิรสาณสันติตานาเอตังพย,ายามรเนเปขมาโนปุญญานิเกยราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิต,ตมัปปามายัางชรูปนิรสาณสันติตานาเอตังพย,ายามรเนเปขมาโนโลกามิสังขเชเฮสันติเปโคโยธาเกยเนสันญโม,มวจยายุทะเจตาสาตังราาัญญาสสะเประสะสุภยะโหติ ยังชีวามโนปกรโรติปุญญังธโมขเวรคติงธรมจารีธรมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสังยสังโสธเมสุจิเนณทุกขติขจติธมจารีสเพสังขาระอนิจจติยถาปัญญาปสติอัานิพนติทุเอสัมโคสุทิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัจติอาทานิพินทติทุเคอสามโคสุทิยาสัพเพธรรมะอนัตตาติยถาปัญญาปัจติอาทานิพินทติทุเคอสามโคสุทิยาเวสวดอปันนกาชาโดกอปันนักฐานะเมเกทุริยอาหูตัติกาเอตัทานยะเมทาวีตังคันเหยาอปันกังขระขุงเวสนังยันติปภะาตานิวนานิจะอารามารุขจติยานะมนุสสาพยาตาชิตาเนตังโขสรังเขมเนตังซามุตตะมังเนตังซามุตตะมังมัสสะปุขาปงุจติโยจัพุทธันจัตธรรมจัตสังข ปัญญาปสติทุกครั้งทุกพสมุปาทานพุทศาสตร์จะอาิจามัมอริยานจะอธนคีกังทุกครูปะสมคามมินัง เอตังโขสารังเขมังเอตังสารมุตังมังเอตังสารมาฆมาสะพะทุผาปังมุจติมาสวดพระเทวตัคธาอธิดังนาวะเขเมยยานปติังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรเมื่อวันสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะดาทีดัมเหีนาตตาปนาจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอารับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นชโยธรรมตัทธาตัทาวิปัสสิอสังขีระอสังคุปังตังวิธานะมุนุพลูหฮเย กบุคคลใดเห็นแจ้งทรมปัจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนคลนเนี่ยทนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทมนั้นน,งนึงให้ปลูกโปร่งเถิดอาเชวะกิจมาตพังโกชัญญาบรมานาันสเวเพึงทำความเพียรเสนในวันนี้ได้ใครเราจะรู้ความตายในวันรุง่งนัคโนสังคารันเตนะมหาเสณใน้นำบรจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมรจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังมิหาฤมาตาปิงโหระตามาตันธิดังตังเวพระเทกรัตโตติสันตอจิคเตมุนิติภาโมนีผู้สงบย่อมเรียบุคคลผู้มีปกติออยยยู่่่่าาางงงนนนนีีี้้มมคววเเพไเกกทััลแแะื ผู้มีราตีหนึ่งะเะริญด้วยประการชนี้แลบวดสวดพินัาประเจเวคณะปาระ ชราธรรมโมหิชราอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพนความแก่เป็นไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่มงพจากความเจ็บไข้เป็นไม่ได้ธรรมโมหิมรณะอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่มงพจากความตายเป็นไม่ได้สัพเพหิเมตปียหิมานาปปหินาภาโววินาภาโวเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพลาดจากของรับคัมเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามสกมหิกามัทยาโทกามยโนิกามพันธุกามปฏติสราเรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ตติดาาามมีกรเน่อศัย ยังกรรมมังกริสามีกิริยานังวะปัปะกังวาตะสทายาธาภิริษามีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังกุจเวทิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดวสวดเทวตาโยชนะคาถาทุกขปาตานจินทุกขาภิยปตาจะมีภิยโสกาปาตานีโสกาโหตุสัเพติปานิโนเอตาวตาจามีสัมปะทานบุณญสัมปทานสัเพเทวันโมทันตุสัพสัมปาปิสิทธิยาท่านังขังฉันตุ เทวตาคาตาสัพเพพุทธาภรัปตาปจจะกันนันเจียงพระอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิตสัพพโสวสวดเทวตาปฏิฐานคาถาหันธรรมยาปฏิฐานคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวเสนีทุเป็นขเรโพธิขเรตหิงติหิงตาธรรมวันินะขวันตุปูชิตาสถิงกรนเดทวิหารมำนเดเรเทระจมชานวการจัปิโคสารามิกาธนาปฏิวาสกาฆามาจเทสานิขมาเจอิสรา สปานภูตาชุตาพระวันตุเตชราปูชาเยปีจะอันทัสัมภวาสังเสทชาตาอัทวบปปาติกรนิยานิการธรรมวรางปจิจเตสเปปิทุกสะกโรนตุสังขยังธาจุจุรานสะตังธรรมโมธรรมธราะปุคลาสังโคหงตุสมโคอัถายะจะเหตายะจ่ อัมเหรัคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุตินสปาปุเนยามะธรรมยาริยาปเวทิเตวสวดสัพพะปิฏฐานคาถาหั่นธรรมยาปฏิฏฐานคาถาโยพนามเสภุยาสิทานิกระสาญานัญญาิกะตานิเมเตสัญจัพพะคิโนโงตุสตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหามตาปิตาทโยทิธรรมิจาปยทิทาวะอันเยมชราเวริโนสตาดินทิโลกาสิงเป็นภูมัจตุโยนิกาปเจกะจตุโวการาสันสันตาเพราะว่าพระเวยาตังเยปฏิฏฐานัะเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมันนาปชานันติเทวเตสังนิเวทะยุ ไมยาทนินนะนะพุญญานัง อนุโมทนาเหตุนาสเปสตาสตาของตัวอเวลาสวชีวิโนโเคมาปาทันจาปปนตุเตสาสาชีวาตันสุภาเขาสัตว์ทั้งไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจนเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแนมะ้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเป็นการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาเกิดในกําเนิดสี 4, มีขันห้าและขันหนึและขันสี่ท่องเที่ยวอยูน่นพน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้วขาสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราไดย ไม่ทราบกันให้สมบุญของพระพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแลจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอข้อหมังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพ e ียรอันยิ้งสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัายด้วยการสัธยาบุสมนพระสูตรพระปิตุทคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภัยทั้งปวงข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัธยาโมลธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าเรวัตถุมงคลพัะกิ่งพดีพินาศโดยมือที่สมเด็จพยานสังวรบัพปวันนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างขึ้นที่ผ่่าานมและะทีจจัดสร้างนนออาาคคตตขจงงงเปี่่ยยมมด้วุภพพพแหรระะิลล ต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินคุณกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวบูเจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมบูรณ์จริญสิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชย์ภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จเรจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชานะต่อสัตรูมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทานสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุพิณาศพร,รชัยทั้งสี่คืออายุวันนสุขาพราเทินขออนุโมทนาบุญกับท้าพระพโพธิญาเศรษฐีทุกท่าน